ป๊อก ภัสสรกรร้องไห้ โดนดูถูกมีดีแค่รวย ยอมรับเป็นแกะดำของตระกูลจิราธิวัฒน์ เพราะเป็นทายาทของตระกูลจิราธิวัฒน์จึงทำให้ป๊อก ภัสสรกร จิราธิวัฒน์หรือป๊อกเซ็นทรัลทายาทตระกูลมหาเศรษฐีแสนล้านอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ต้องแบกรับความกดดันและความดูถูกจากคนรอบข้างไม่น้อยว่ามีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักได้เพราะความรวยของตระกูลไม่ใช่เพราะความสามารถซึ่งหนุ่มป๊อกได้ออกมาเปิดใจในช่อง YouTube ของตัวเองถึงความรู้สึกที่คนภายนอกมองและมอบให้ว่าตั้งแต่เกิดมาก็น่าจะเข้าใจกันดีผมเกิดมาจากในครอบครัวคนจีนคุณปู่มาเรือมาอยู่เมืองไทยก็สร้างรากฐานกับภรรยาก็มีลูกๆคุณปู่มีพ่อผมมีคุณลุงคุณอามาช่วยกันทำงานขึ้นมาตั้งแต่เกิดเราก็รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายเราต้องทำงานกับพวกเขาทำงานให้กับครอบครัวเราไม่น่าจะมีทางเลือกอื่นหรืออะไรเลยเพราะสุดท้ายก็ต้องทำงานให้กับที่บ้านอยู่พ่อน่าจะรู้แค่ว่าชอบฟังเพลงแต่ไม่รู้ว่าทำเพลงด้วยความที่คุณพ่อเป็นคนที่ทำงานเยอะมากและไม่ค่อยมีเวลาให้กับผมหรอกและคุณพ่อเองอาจจะไม่ได้รู้เรื่องลึกๆถึงสิ่งที่ผมชอบหรือสิ่งที่ผมทำมากสักเท่าไหร่ผมไม่อยากเป็นคนลืมบุญคุณคนนะผมมีวันนี้ได้เพราะคุณพ่อคุณแม่และตระกูลของผมแกะดำคนแรกคือผมเองพอเริ่มอินกับดนตรีและศิลปินที่ชอบเขาทำก็รู้สึกว่าเท่มีรอยสักหลังจากที่เริ่มสนใจเพลงก็เริ่มทำบีทด้วยกันกับเพื่อนเพื่อนก็มาแรปทำไปทำมาจนรู้สึกว่าสนุกและเกิดความอยากจะแรปเองถามว่าคนมองว่าที่มีทุกอย่างในวันนี้เพราะเป็นป๊อกเซ็นทรัลใช่หรือเปล่าป๊อกได้เผยว่าผมไม่ได้ว่าคนที่คนอื่นจะคิดจะมองผมเป็นยังไงไม่ผิดที่จะคิดในรูปแบบอื่นๆแต่หลายๆคนก็ไม่เคยเห็นหรือรู้หรอกว่าชีวิตผมต้องเจออะไรบ้างมีปัญหายังไงบ้างแต่ละคนแต่ละเส้นทางมันมีปัญหาหมดปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะอิจฉาชีวิตผมที่มีนั่นมีนี่แต่ถ้ามองกลับกันผมก็อยากอิจฉาอยากมีชีวิตเหมือนพวกคุณบ้างคุณพ่อสุรเกียรติจิราธิวัฒน์ก็ได้เปิดใจพูดถึงลูกชายคนเล็กของตัวเองว่าป๊อกก็เหมือนเด็กทั่วๆไปเหมือนลูกๆผมทั่วๆไปถ้าเปรียบเทียบเขาก็เกเรมากกว่าคนอื่นถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนอื่นประมาณ 50% ของป๊อกก็ประมาณ 70-75% ผมเป็นคนที่แนะนำซื้อกีตาร์ให้เขาเล่นแต่ไม่หวังว่าเขาจะไปร้องเพลงจริงจังอย่างนี้ผมวางแผนว่าเขาจะมาช่วยเรื่องโรงแรมหรือทำหนังสือพิมพ์แบรนด์บางกอกโพสต์ก็คุยกับเขาทุกคืนโดยหลักการของ Family ทุกคนต้องมาช่วย Family ทำงานจะทำงานโรงแรมก็ได้ Department Store ก็ได้แต่ต้องเป็นของ Family และป๊อกเป็นคนที่ชอบเก็บเรื่องไม่ได้เล่าบางอย่างให้พ่อฟัง ถามว่าในขณะที่ป๊อกกำลังตามหาความฝันของตัวเอง แต่ก็ทำลายความฝันของคนหนึ่งคนอยู่ คุณพ่อสุรเกียรติได้ตอบว่า ขอให้ความฝันที่ป๊อกคิดไว้ ขอให้เป็นจริงดังที่เขาหวังไว้ แต่อย่างน้อยที่สุด พ่อก็หวังเหมือนกันว่า ป๊อกก็คงจะไม่ทิ้งคุณพ่อไป ก็เข้ามาช่วยงานของคุณพ่อด้วย อันนี้ไม่ได้หวังอย่างเดียวนะ ฝันด้วย หวังว่าความฝันของคุณพ่อจะเป็นจริงนะ เป็นจริงทั้งสองคนป๊อกได้บอกว่าเราก็ไม่เคยนึกในมุมของเขาบ้างนะ ฟังแล้วก็สะอึกเหมือนกัน ผมรู้สึกดีมากนะ ที่ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้สนับสนุนมุมมองของผม ผลักดันส่งเสริม แต่อีกทางหนึ่งผมก็ดีใจมาก ที่พ่อผมไม่เคยขวางผมเลย ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็น ผมเห็นและขอบคุณมาตลอด ผมยังเคยคิดเลยว่าถ้าเราไม่มีกันแล้วเราจะอยู่ยังไง ผมเคยคิดนะ เพราะชีวิตนี้ผมอยู่กับเขามาตลอด จนไปเมืองนอกผมมีวันนี้ได้เพราะเขาจริงๆ ตอนนี้ผมก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่เราเลือกที่จะทำ เราเลือกแล้ว มาไกลเกินกว่าจะหยุด ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมีวันนี้ จากทำเพลงในห้องนอน เปิดคอนเสิร์ตในห้องนอน มีคนดูคนเดียวคือพี่เลี้ยง จนวันนี้มีโอกาสร้องเพลงต่อหน้าคนเป็นหมื่นๆ ผมไม่เคยคิด แต่มันเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขสุดๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ